เขาเสียสติไปแล้วหรือเปล่านะ เขากำลังตกปลาด้วยเบ็ดอันเดียว ในแม่น้ำเยือกแข็งเนี่ยนะ นักโทษเช่นเขามีความหรูหรามากพอ เกินกว่าจะทำเช่นนั้นได้นะ
เออว้าว
เด็กคนนี้จะเป็นสามีในอนาคตของข้าอย่างแน่นอน เขาดูเหมือนเด็กผู้ชายธรรมดาธรรมดาไม่เหมือนเป็นจักรพรรดิเอาซะเลย ฝ่าบาทพระองค์จะไม่มีทางจับปลาแบบนี้ได้แน่นอน ในช่วงเวลานี้ของปี ปลาจะถูกซ่อนอยู่ใต้น้ำแข็งลึก
ข้าตระหนักดีนะข้าแค่อยากจะทำกิจกรรมสงบสงบนะเพื่อผ่อนคลายความเครียดก็เท่านั้น แต่ท่านเป็นใครกัน ข้าไม่เคยเห็นท่านมาก่อน
ข้าแน่ใจว่าท่านเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับข้าแล้ว
อ้อข้ารู้แล้ว ท่านก็คือพระมเหสี
ชื่อ เงียบไว้นะเพคะ ถ้าการจับปลาทำให้ท่านมีความสุข ถ้าอย่างนั้นนี่เพื่อท่านเพคะ
พระมเหสีในอนาคตน่ากลัวมาก
ส่วนฉัน ท่านกำลังทำอะไรอยู่นะ
จูบท่านไง ที่ข้าทำท่านเกลียดมันหรือ
ไม่น่ะ ข้าแค่ไม่เข้าใจ ท่านมักจะทำอย่างนั้นโดยไม่พูดอะไร หรือเตือนข้าก่อน ดังนั้นข้าจึงค่อนข้างงง
ข้าควรพูดอะไร
คำบางคำที่ควรออกมาตามธรรมชาติ และนั่นจะทำให้ข้ารู้สึกดีใจ แต่ถ้าท่านพูดอย่างไม่เต็มใจ เพียงเพราะข้าถามท่าน มันจะไม่ทำให้ข้าดีใจแม้แต่น้อย ส่วนฉันท่านเข้าใจที่ข้าพูดไหม ข้าคิดว่าข้าดื่มมากเกินไป ข้าแค่พูดเรื่องไร้สาระ แค่แกล้งทำเป็นว่าข้าไม่ได้พูดอะไรเลย หากนั่นรบกวนท่าน เดี๋ยวก่อน ข้าเวียนหัวนะ
หากท่านไม่สามารถดื่มได้ ท่านควรจะบังคับตัวเองออกจากมารยาทนะ
จากนี้ไปข้าจะชื่นชมหิมะกับท่านเท่านั้น จากนี้ไปข้าจะดื่มกับท่านเท่านั้น ใช่แล้วข้ารู้ว่านั่นเป็นสาเหตุที่ข้าแพ้
แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าท่านกำลังกังวลเรื่องอะไร แต่ข้าจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อพยายามหาคำตอบของท่าน แต่สำหรับตอนนี้กลับเข้าไปข้างในกันเถอะ
จากนี้ไปข้าจะอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป ท่านยังอยู่ที่นี่อีกเหรอ
มีซุปไก่ร้อนๆบนเตาไปทานสักหน่อยเถิด
วันนี้ท่านไม่จำเป็นต้องไปลาดตระเวนกับคนของท่านเหรอ
ข้าให้เวลาพวกเขาครึ่งวันเพราะหิมะตก
เราจะได้พักผ่อนอย่างสงบก่อนเกิดพายุสินะ
ท่านกลัวหรือไม่องค์หญิง
ข้าไม่เคยกลัวแม้ข้าได้อยู่กับท่านแต่ข้ายอมรับว่าข้ากังวลเล็กน้อยข้าไม่เคยมีประสบการณ์กับเหตุการณ์ใหญ่แบบนี้มาก่อน
องค์หญิงท่านยังจำสิ่งที่ข้าสอนท่านที่ให้ท่านป้องกันตัวเองได้หรือไม่
อย่าไว้ใจใครเลย
ใช่ท่านไม่สามารถไว้ใจใครได้นอกจากตัวท่านเอง
สิ้นเดือนข้าจะไปกับท่านที่วัดบรรพบุรุษ
มันจะเป็นการเดินทางที่อันตรายท่านทราบเรื่องนี้ดีหรือไม่
มันจะเป็นอันตรายอย่างแน่นอนและมีการซุ่มโจมตีตลอดทางแต่ข้าจะตกอยู่ในอันตรายมากยิ่งขึ้นถ้าข้าอยู่ที่นี่คนเดียวเมื่อพิธีบวงสรวงเริ่มต้นขึ้นตงฉางจะเป็นสถานที่ที่ได้รับการปกป้องอย่างอิสระที่สุดในเมืองหลวงยิ่งข้าคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ข้าก็ยิ่งรู้สึกว่าการมาพร้อมกับท่านคือตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
ท่านฉลาดแบบนี้มาตลอดหรือไม่
หยุดทำให้ข้าหน้าขำได้แล้วท่านจะทำอะไร
เมื่อถึงเวลาด้วยความสูงส่งของท่านไปตามรถม้าของจักรพรรดิและปกป้องตัวท่านเองหากจำเป็น
แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าถามนะ
ไม่ต้องกังวลไปองค์หญิงข้านั้นไม่เคยพ่ายแพ้
เมื่อทั้งหมดนี้จบลงแล้วเราคุยกันได้ไหม
เรามาคุยกันตอนนี้เลยไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ใช่ตอนนี้สงครามจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ท่านไม่ควรถูกรบกวนเมื่อเรากลับมาอย่างปลอดภัยแล้วข้าจะมอบทุกอย่างของข้าให้กับท่าน